มามากินกิน กินข้าวก่อนนะกินเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้เดี๋ยวตั้งให้
ได้ค่ะ
อืม
อันอันอันนี้ mechanic ยังไงบ้างอะคะ
เออไม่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 เหมือนกัน ก็เอาตรงตายที่ดำหน้านี่แหละ อ่ะแกเอาข้างแล้วแหละ
<laughs> โอเค
เอาเหมือนเหมือนว่าครั้งแรกครั้งแรกกันหมดเลยแหละ
ได้
กินครับกินกินโตครับ
กินแล้วครับ
จากที่อ่านมันเหมือนในดัน ดันวังหลวงอะคล้ายๆกัน
อ่าเดี๋ยวต้องลองดูอ่าไงต้องต้องเห็นภาพก่อนอ่ะอืม อ่าโอเคไปครับ
มีมีใครเอาเพลิงพิภพไปไหมคะ
ผมผมผมเองผมเองผมกดเอง เพิ่งอะผมกดเอง
ได้ค่ะเอ่อ อ่าลงมาสิทธิ์เห็นมันไปค่ะ
อ่า ไปไป
เอามาแล้ว ได้ค่ะ
เอา
โอเค
มีซอมบี้รอบๆแล้ว
มีด
ล้าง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 หนีก่อน
หลบมีด
ล้างล้างหนีก่อนบอกนะ
บล็อกค่ะ บล็อกค่ะทุกคน
เอาเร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 าไปก่อน
ล่อมีดมาใส่ใส่ร่างแยกครับ
อ๋อใส่ตรงนู้นใช่ไหมใส่ตรงนู้นใช่ไหมอ่าไอ้โดนไม่ไปล่อล่อนู้นไอ้ตัวเงานู้นเห็นไหมตัวโลกขาวาโลอ่ะเห็นไหมมุมมุมมุมนู้นอ่ะ อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่าอ่าตัวเด็กอยู่ตรงนู้นเรามีดไปตรงนู้น
แล้วแล้วลองตีมันไหมเนี่ย
โอเค
โดนไหมเนี่ยโดนไหมน้ำว้า
ต้องตีครับต้องต้องตีร่างแยกครับล่อมีดมาใส่ร่างแยกแล้ว
ต้องตีใช่ป่ะ อ่าโอเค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 
ค่ะทุกคน
ก็ต้องตี แต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันโดนมีด
แต่ตีไม่ได้ว่ะ ตีตีได้มีดไม่มามั้งรู้ว่ะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว
มันต้องเอามีดมาตีก่อน
แล้วเอามีดยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองก่อนไหนก็ลองแล้ว บอสมันจะตายแล้วมั้งเนี่ย ผมก็งงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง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 
มันมันไม่ได้ล็อกหัวใครครับ
ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ
คือไม่รู้มีดมัน
แต่ตัวเด็กมันกระจายมีดละ
อืม แต่เป็นคือมีดมันไม่รู้จะเล็งใครอะไรยังไงอ่ะโอ้โหแดงก็ไม่มีนะ
มีดอันนี้หรือเปล่า
มีมาแล้วค่ะ หัวพื้นแดงค่ะ
เฮ้ยนี่มีมีเส้นเนี่ย
บล็อกค่ะทุกคน
อ๋อนี่ไงนี่ไงคนที่โดนเส้นนะครับ
เส้นเส้น เส้นนี่เออเนี่ย อ่าไปไปลาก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 
ลากไปใส่ตรงนี้
โอเคต้องตีใช่ไหม
อ่าแล้วก็ตีตีแล้วแยกครับใช่ใช่ใช่พอแล้วแยกมันจะปล่อย
อ๋อ อ๋อไม่ได้ไป
ต้องตี
กงจักรอันเนี้ย แล้วแยกมันจะปล่อยกงจักร
ตีร่างแยกค่ะ
ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงนู้นมุมครับมุมนู้นมุมนู้นโอเคโอเคโอเค
นี้เรื่อยๆครับอ่าต้องรอไปใส่ครับ
บล็อกบล็อกบล็อก
บอกค่ะทุกคน
ก็น่าจะมีแค่นี้ป่ะวนแค่นี้มั้งหรือเปล่า
มันจะมีสายฟ้าอะไรที่อย่างผมที่อ่านนะครับผมไม่แน่ใจ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอหน้าเลย
ขึ้นมาแล้วค่ะ
แต่ แต่ไอ้กงจักรเนี้ยมันก็คือที่ร่างแยกมันเรียกอะครับ
น่า
ถ้าเราตีทันมันจะไม่เรียกกงจักรมา
ตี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 ไปก่อนตีไปก่อนตีไปก่อน สงสัยจนกว่าจะมีเส้นนะมั้งเนี่ยเส้นมีแล้วเส้นมาแล้วเส้นมาแล้วเส้นมาแล้วครับ ระวังระวังระวัง เอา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 ไปล้างมือไปโดนเลย
โอ้ยได้กิน
ตีตีตีน้องหน่อยครับตีน้องหน่อย ตีปัญญาเผยแล้วกดบัฟ
โอ้ยมันโปรมีละ
อ่าโอเค เฮ้ย
ขอค่ะทุกคน
สองนาที
อีกสองนาที
เดี๋ยวไลฟ์ก็พอก็ รอมีเส้นเนี่ยตีเรื่อยไม่ต้องกังวลเรื่องมีดมีดมาก็ลงเฉยๆ ข้ามท่าไม่ทันก็ไม่เป็นไร รอมีเส้นค่อยลากนั่นแหละ เอาในสายฟ้าเนี่ยเหรอ
ค่ะแล้วค่ะ
เดี๋ยวผ่านยังไงต่อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีตีไปตีไปเลยครับ
พี่คิวพี่คิวพี่คิวระวังมีดพี่
โอ้ยตายหาหมดเลยเนี่ย
ได้อยู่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 
มีเลขอ่ะมีเลข ไปไปดูไปดูไปดู
กดบล็อกค่ะทุกคน
อ๋อวางวางบ่อโอเคโอเคไม่เป็นไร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 สุวัสดิ์เรียกบนหัวคือวางบ่อถ้าไม่มีเส้นโอเคโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มีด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 แล้วมีดมาสิมาตามมานี่
ไปเรื่อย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 เอา นั่นนั่นได้อยู่ ถ้ามีเลขบนหัวแล้วแล้วและแล้วไม่มีเส้นอ่ะ
ตอนไหนตามนี่
วางบ่อครับวางบ่อวางบ่อ น่าจะอย่างนั้น
มาสิมาสิตามมา
เฮ้ยมีมีคนกลางโดมด้วยเหรอ
โอ๊ย
ไอ้แม่เป็น skill โดนทุกคน เออไปวางหมอครับไอ้คนคนที่คุณบอยไปวางหมอไกลๆไกลๆครับ
โอ้
ก็น่าจะประมาณนี้แหละน่าจะมีแค่นี้แหละ
พี่ซินระวังพี่
โอ้ผมจะผมจะตายผมจะตาย
พี่ซินระวังเคเคเพิ่งเพิ่งเพิ่งนั่นอยู่
พิซี่จะลงพิซี่จะลงแล้ว บอกนะบอกไม่ต้องกระโดด
บอกค่ะทุกคน หลบออกจากมีดด้วยค่ะ
วุ่นวายดีว่ะแม่งเอ้ย
มันกาหัวฮิวอยู่
ผมมันสบายอ่ะมันมันสบายไม่ต้องเดินลากอะไร เฮ้ยนายอายุสามสิบวิไม่ทันไม่ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรู้เอาข้าวแล้ว
เอ้ย บอกค่ะ
อ๋อเออ คือถ้ามีเลขบนหัวมีเลขบนหัวไม่มีเส้นอะคือคือต้องต้องวางบอกครับอ่ะตอนนี้นะ
มา damage ไปเลย
ถ้ามีเส้นคือลากลากไปโดนโดน
มานี่นี่มานี่นี่ตามมา
เฮ้ยเฮ้ยแปดวิแปดวิ
นี่มาติดตามมาสิ
น่าจะไม่ทันมั้งเนี่ย
โอ้ย พลังแรง
เดี๋ยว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 เพิ่งโดนคาร์บอนนะเดี๋ยว เอาเอามาเลยเอามาเอามาเลยเอามาเลยครับมันนิดเดียวนิดเดียว
อุ้ยเจ็บเปอร์เองได้ได้
ไม่ครับไม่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  เกิดเลยเดินเดินแฟนเกิดเลย
อันนี้ยากหรือง่ายนี้
อันนี้ง่ายครับนี่แค่ง่ายก่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันนะสรุปว่า
อันนี้ง่ายบอก
อันนี้อันนี้อันนี้ง่ายครับอันนี้ง่ายก็คือ ถ้ามีถ้ามีเส้นลากลากลากให้ไปโดน
มา มาจุด ไหมคะ
ถ้าไม่มีเส้นอะมีเลขบนหัวคือวางบ่อให้ไปไกลๆเพื่อน หลักการแค่นี้แหละครับ คิดว่านะที่เห็นเท่าที่เห็น
อ่าฮะ
อ่าไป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  แคบตัวหนึ่งครับจะรู้อยู่ เดี๋ยวยังไม่ยังยังใส่นะเดี๋ยวเดี๋ยว เดินกับหลีเหมยอยู่ไหม เอาอ่ะต้องเอาแล้วแหละมีคนเปิดแล้ว
อ่ะค่ะแล้วค่ะ
อันนี้ผมว่าตียาวๆเลยไม่ต้องสนใจเพราะยังไม่มีเส้น ตียาวๆไปเลย
นี่มันแล้ว
ตัวอาจจะมีเส้นอ่ะ มันถึงลากได้อ่ะก็ตียาวๆไปเลยครับ ถ้าเส้นใช่มาแล้วอ่ะลากไป ลากลากไปหาบอล
นี่นี่ค่ะ ตกตัวเปิดมีดอยู่นี่ค่ะ
บอก
พี่ซิมมานี่มาตัวนี้เลย ตีเลย ตายละ
ตีตียาวครับ ไม่มีอะไรแค่นั้นแหละ บอกครับ
บล็อกค่ะ นี่มีมาแล้วค่ะโอ้ยคุณโตมแย่แล้ว คุณอยู่ไหนอ่ะ
ยังยังยังไม่ยังไม่มีเส้นยังไม่มีเส้น หลบมีดอย่างเดียวพอ เดี๋ยวหลบมีดไปมาอย่างเดียว
โอ้ยโอ้ย
เส้นมาเส้นมาครับน้ำว้าน้ำว้า
บล็อกค่ะ
เออชิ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 ไอ้เอาไม่เอาเชื่อชิชิโดน
โอ้ยโอ้ย
ยังยังยังไม่มีเส้นครับ บล็อก ดูเลขบุญหวยนะวางมีวางบอกโดนเส้น โอ้ย ยังไม่มีนะครับติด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 เลย
อีกเจ็ดวิคิวค่ะ
โอ้จะตายกันหมดแล้วเนี่ย
อีกเจ็ดวิค่ะ อีกสองวิค่ะ
เออไปวางหมอครับคุณแชมป์ไปวางหมอไปไปวางหมอที่ จะจะวางใกล้ตรงหาไปวางตรงนั้นนี่ เอาไม่ไม่ ไปวางตรงไอ้ตรงตัวโล่มันไอ้นี่เดี๋ยวคนล่างไม่มันจะโดน มันวัดไปเป็นตัวโล่อ่ะถูกแล้วครับโอเค ทันไหม <laughs> เต็มบล็อกครับเต็มบล็อกเต็มบล็อก
เฮ้ยป๊อก โอ้บอกพอมีดมีดมีดสับตัวเองโอ้ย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 
ไอ้ตรงเล่มหัวอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปวางตรงครับตรงไอ้ตัวตัวตรงเงา
ทุกคนทำ เป็นน้ำหวานลบค่ะ เข้าใกล้ใครไม่ได้เลยตอนนี้มีตาม
มันมันอัดตัวที่ไกลสุดเหรอวะไม่รู้เหมือนกัน เป็นตัวฮิวโดนนี่คนลำบากเลยครับ ยี่สิบแปดเปอร์ครับ ไม่ต้องเหมือนเหมยเออใครใครอยู่ใครอยู่บ่อบ่อคุณซิเซนไปไปไกลไปไกลไปไกล เดี๋ยวบอกครับ ยี่ห้าเปิดครับยี่ห้าเปิดยี่ห้าเปิด แชมป์โดนแชมป์โดน โหล้างวุ่นวายถือว่างี้เลย
เอ้ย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 
วงแดงแล้วก็เต็มบล็อกครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันวิ่งตามฮิวอ่ะ
เออเราเราเรามันต้องอยู่อยู่ไกลไหมอยู่ใกล้ใกล้หน่อยเออเล็งคนคนไกลสุดอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยชุบเส้นไม่ได้เลย ขอพักนึงนะคะ
ทำไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมก็ซีเรียสครั้งแรกหมดเลย แล้วก็ ไอ้นะเพราะน้ำเห็นแล้วนะทำอยู่ คุยไปถิวสักคนหนึ่งกันนะครับโอเคโอเคได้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 
โอ้โห
เอามาเอามาเอามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือตอนวางบ่อครับอย่าจะไปวางตัวตรงตัวตัวตรงโล่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนล่างจะโดนบ่อด้วยอ่ะอืมก็ลองกล่าวเนาะ คุณแชมป์คุณคุณ
มามาจุดที่หุ่นมันเกิดไหมคะ
คุณแชมป์เป็นเป็นฮิวทีนะ ซินเกิดเลยครับ อย่าเพิ่งเปิดนะ
แป๊บนะพี่
ได้ได้ได้อย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดพอ
พยายามสลัดให้มันหลุดแล้วอะแต่มันไม่ออกอะ
อ่ะพอพร้อมยังนี่
เออคุณเดินชมจันทร์แป๊บค่ะ
อ๋อ
อืม
ช่วงแรกก็ตียาวๆไปเลย ไม่มีเส้น อ่ะมาแล้วใช่โอเคมาดูตามมาแล้วอ่าเอานะครับ เอา โอเคบีดมา มาแล้วครับมาครับ ไข่โดดเนี่ยเอาวงวงวงแดงเสร็จแล้วก็ ม่วงครับแดงแล้วม่วงต่อเลยบล็อก
ดีๆนะคะ
อ่าวงแดงมา ต่อไปก็วงม่วงครับ ตรงนี้มัน skill หมดทุกคนเลยอะ ที่มันกระโดดเนี่ย โอเคมาครับเอ่อมวลภาพโดนครับ วงแดงมาต่อไปก็วงม่วงเก็บบล็อก ซินซินโดนซินซินโดนซินซิน มาทันไหมนี่ วงแดงมาครับ ต่อไปม่วง กูดบอยโดนครับ วงแดงมาต่อไปก็ม่วง น้ำน้ำมาน้ำมาโดนน้ำมาโดน คุณบอยโดนครับคุณบอย เออวงในครับต่อไปก็วงม่วง ผมดูได้หมดนะดูดูต้องดูกันเองด้วยนะ ผมเห็นบอกบอกให้ถามบอกให้ วงแดงครับ วงม่วง โอ้ย จริงจริงเออแชมป์แชมป์แชมป์โลมอแชมป์โลมอครับ ม่วง ยี่สิบเปอร์ยี่สิบเปอร์ โอ้ครับ วงแดงต่อไปวงม่วง ก็บัฟผมนี่ก็บัฟแล้ว ตัวละตัวละตัวครับ เอ่อคุณบอย เออคุณไอ้เนี่ยคุณวงมุมพาดบนบ่อครับ ตัวไอ้วงม่วง บอกครับ อีกหกเปอร์ครับอีกหกเปอร์ เอาได้เอาได้เอาได้ ลงมาโดนอีกแล้ว วงแดงต่อไปวงม่วงครับ สองสองสองมายัดเลย โอเคไปลองยากต่อเลย ออกจากครับ